สวัสดีครับ กับผมนักเรียนเตรียมทหารธนาธรเจริญ ชั้นปีที่หนึ่งตอนสิบสี่เลขที่สิบสามวันนี้ผมจะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสอบเข้าเตรียมทหารกันนะครับ ครับสำหรับแนวทางการสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารของผมนะครับ ก็จะมีการเตรียมตัวทางด้านวิชาการและก็ร่างกายนะครับ แล้วก็เราไปดูการเตรียมตัววิชาการก่อนครับ ก็ผมจะเน้นเป็นวิชาอังกฤษนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเลยใช้หนังสือเล่มเล่มนี้ครับนี่นะครับหนังสือของคอร์สเตรียมทหารออนไลน์ของพี่ตีนะครับ ก็จะมีในส่วนของเนื้อหาก็จะมี grammar tense แล้วก็เกี่ยวกับ conversation นะครับก็ค่อนข้างครบแล้ว แล้วก็จะมีหนังสือ vocabulary ที่ซื้อมานะครับ แล้วก็ส่วนวิชาคณิตศาสตร์ผมก็จะใช้หลายเล่มครับ แต่เล่มหลักๆที่ใช้ก็เล่มนี้เลยนะครับ เป็นโจทย์กับการเตรียมสอบครับ ข้างในก็จะมีโจทย์ประมาณสิบชุดด้วยกันนะครับให้ทำ แล้วก็ต่อไปเป็นวิชาในส่วนของวิทยาศาสตร์นะครับ ผมก็จะใช้เน้นเป็นฟิสิกส์เคมีนะครับ แต่ผมไม่มีหนังสือตัวอย่างมาให้ดูนะครับ แล้วก็ส่วนสังคมก็จะใช้เป็นเล่มนี้นะครับ อ่านสรุปสอบแบบง่ายๆครับ ก็จะมีรวมทั้งกฎหมาย ภูมิศาสตร์ หลักธรรมอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนวิชาภาษาไทยก็ท่องจำคำหมายของคำ แล้วก็ทำโจทย์เก่านะครับ ในการเตรียมสอบเข้านะครับ ผมก็จะแบ่งเวลาอ่านทำโจทย์นะครับ คือช่วงประมาณสามเดือนแรก ผมจะเก็บเป็นคณิตกับอังกฤษก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะวิชานี้มันมีเกณฑ์ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ก็อาจจะไม่มีชื่อในรอบแรกสำหรับเราของทหารเรือและทหารอากาศนะครับ เอ่อ ส่วนต่อไปการสอบพละศึกษานะครับ ก็จะมีทั้งหมดแปดสถานี โดยสถานีที่ผมเน้นก็จะมีดึงข้อว่ายน้ำวิ่ง หนึ่งพัน เมตรนะครับ แล้วก็กระโดดไกลครับเป็นสถานีที่ใช้เวลาฝึกค่อนข้างนานเลยนะครับ แล้วก็พละศึกษาก็ควรฝึกเป็นประจำนะครับ ด่านสี่ด่านที่เหลือก็อย่าประมาทครับ ก็พยายามเก็บให้ได้นะครับ ก็สำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ อยากจะให้ทุกท่านที่เตรียมตัวสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารตั้งใจอดทนกับสิ่งที่ทำมาเพื่อความสำเร็จที่ตั้งเป้าไว้ในภายภาคหน้าครับ สวัสดีครับ